สิบเก้า ปี สมเด็จพระเจ้าอู่ทอง ทรงครองราชย์เกิดอะไรขึ้นบ้างในประวัติศาสตร์โลก ภาพ พระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่ง สมเด็จพระเจ้าอู่ทอง ประดิษฐานอยู่ระหว่างบึงพระรามกับวัดพระศรีสรรเพชญ อำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา สมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งหรือที่คนไทยคุ้นพระนามว่า สมเด็จพระเจ้าอู่ทอง พระมหากษัตริย์ผู้ก่อตั้งกรุงศรีอยุธยา ทรงครองราชย์ระหว่างพ.ศ. หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสาม ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง ค.ศ. หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งพันสามร้อยหกสิบเก้า แล้วในช่วง สิบเก้า ปีสมเด็จพระเจ้าอู่ทองทรงครองราชย์เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นบ้างบนโลกใบนี้ ภาพ โครงภาพ สร้างกรุงศรีอยุธยา เขียนโดยนายอิ่งในสมัยรัชกาลที่ห้า ภาพจากหนังสือ พระราชพงศาวดารเล่มหนึ่งฉบับพิมพ์รศ หนึ่งร้อยยี่สิบ พ.ศ. สองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ โดยกรมศึกษาธิการกระทรวงธรรมการ สิบเก้า ปีสมเด็จพระเจ้าอู่ทองทรงครองราชย์เกิด กาลมรณะ บนโลก เหตุการณ์สำคัญที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยคือค.ศ. หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ เกิดโรคระบาด กาลมรณะ Black Death ที่ส่งผลกระเทือนไปหลายทวีป Timeline of World History ร้อยพันเรื่องราวประวัติศาสตร์โลก เล่าถึงโรคนี้ว่า เริ่มต้นขึ้นเมื่อปี หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบหก ภายหลังการแพร่ระบาดของกาฬโรคต่อมน้ำเหลืองในกองทัพของเจ้าชายมองโก ซึ่งกำลังบุกล้อม นครคับฟา นิคมการค้าแห่งหนึ่งของชาวเจนัวในภูมิภาคไครเมีย ชาวมองโกล้มเลิกการบุกล้อมเมือง แต่หลังจากพวกเขาถอยทัพกลับไปโรคระบาดกลับยังคงอยู่โดยติดไปบนเรือของพ่อค้าชาวเจนัว และแพร่กระจายอย่างรวดเร็วไปรอบๆทะเลเมดิเตอร์เรเนียนจากซีเรียและอียิปต์สู่อิตาลีและฝรั่งเศสตอนใต้ ศตวรรษที่สิบสี่ยุโรปยังอยู่ใน ยุคกลาง บรรดาเมืองทั้งหลายในยุโรปซึ่งทั้งแออัดและกำลังขยายตัว ต่างไม่พร้อมรับมือกับโรคระบาดดังกล่าว แต่กาลมรณะก็ไม่เมตตาใครมันยังคงแพร่เชื้ออย่างต่อเนื่อง จากคนสู่คนผ่านอากาศในที่สุดโรคก็ระบาดถึงอังกฤษในปี หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบแปด และถึงเขตทะเลบอลติกในปี หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ ภาพ The Triumph of Death โดยปีเตอร์บรูเกลผู้อาวุโส Peter Bruegel the Elder สะท้อนความหวาดกลัวของชาวเมืองที่มีต่อโรคระบาดในยุคกลางของยุโรป หากเทียบแล้วระยะเวลา สิบเก้า ปีสมเด็จพระเจ้าอู่ทองทรงครองราชย์ก็ถือว่าอยู่ในช่วงยุคกลางของยุโรป ในยุคที่ความเจริญทางการแพทย์และวิทยาการทั้งหลายยังมีจำกัด ทำให้อัตราการตายสูงจนน่าหวาดกลัว คาดกันว่าผู้ติดเชื้อร้อยละ แปดสิบ เสียชีวิตหลายต่อหลายหมู่บ้านถูกทิ้งร้าง เมื่อนับถึงช่วงที่โรคระบาดเริ่มซาลงในปี หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบเอ็ด คาดว่ามีผู้เสียชีวิตไปแล้วกว่า ยี่สิบห้า ล้านคนในยุโรปหรือราวหนึ่งในสามของประชากรในทวีปยุโรป กาฬมรณะยังแพร่ระบาดออกไปอย่างกว้างขวางทั่วยูเรเซีย คร่าชีวิตผู้คนหลายล้านคนในจีนเมื่อปี หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบสาม แม้จะว่างเว้นจากโรคภัยใหญ่ไปหลายปี แต่กาฬมรณะก็ปะทุขึ้นในยุโรปอีกครั้ง ช่วงทศวรรษ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบ และ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบ โดยเกิดขึ้นในพื้นที่ที่รอดจากการระบาดครั้งแรกเสียส่วนใหญ่ เมื่อถึงปี หนึ่งพันสี่ร้อย ประชากรอังกฤษดูจะลดลงเหลือเพียงครึ่งหนึ่งของประชากรก่อนเกิดการระบาด และประชากรในยุโรปก็ดูจะไม่ฟื้นกลับมาเท่าเดิมอีกเลย จนกระทั่งศตวรรษที่ สิบห้า เหตุการณ์จริงที่เกิดขึ้นนี้คล้ายคลึงกับ ตำนาน พระเจ้าอู่ทองปราบโรคระบาดก่อนจะสถาปนากรุงศรีอยุธยาที่วันวลิตพ่อค้าชาวฮอลันดาที่เข้ามาในกรุงศรีอยุธยา สมัยสมเด็จพระเจ้าปราสาททอง ครองราชย์ระหว่างพ.ศ. สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ถึง สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ได้บันทึกจากคำบอกเล่าของชาวอยุธยา ที่ได้ยินได้ฟังจากคนรุ่นก่อนๆอีกทอดหนึ่ง เป็นอันได้ข้อสรุปสำคัญว่าระยะเวลา สิบเก้า ปีสมเด็จพระเจ้าอู่ทองทรงครองราชย์โลกใบนี้ปั่นป่วนและประชากรล้มตายเป็นใบไม้ร่วงด้วยโรคระบาด กว่าประชากรในบางพื้นที่จะกลับสู่อัตราปกติก็ต้องใช้เวลานับศตวรรษ